ผมสวัสดีครับ มื้อนี้มาสูบปลาให้อาครับผม นี่ครับ สาปลาครับ เดี๋ยวถ้าบกผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม นี่ครับผม น้ำก็สิบกแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้จับแล้วครับผม
ถุงมาที่ล่ะ เอาถุงมา ถุงมา
นี่ครับผม น้ำบกแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ลงจับปลาครับผม เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นมาให้เบิ่งครับผม จะได้ลงจับปลาแล้วครับ นี่ครับผม กับปลาเผาครับ ตัวใหญ่ๆ ครับผม ตัวนี้ครับผม กำลังสูบปลาขึ้นมาครับผม กำลังสิเฮ็ดกินครับผม ทีเด็ดบ่ นี่ครับ ทีเด็ด ทีเด็ด ก้อยปลาใส่มดแดงครับผม
ครับพี่น้อง มดแดงฮังใหญ่ๆ
แดงฮังใหญ่ครับผม ก้อยปลาครับ
โอ้ย มดแดงกัดอีหล่าเด้อ
ก้อยปลาครับ เอาอีกจักครั้งนะ
คักเลยพี่น้อง ก้อยปลาใส่ไข่มดแดง
เอาเบิ่ง
โดยพรานใหญ่
ตะแคงนะ ตะแคงไหม ตะแคงไหม
เออ นั่นละ
โอ้ ไข่ ไข่พี่น้อง ไข่
โอ้ย คักคัก
โอ้ย
โอ้ย ไข่เต็มหม้อเลย <laughs> คัก นี่ล่ะมันจั่งแซ่บพระเอก โอ้ย พี่น้อง ก้อยปลาใส่มดแดง โอ้ย คันบ่กัดบ่แม่นมดมันว่า
โอ้ย มดครับ มด มด เดี๋ยวถ่ายแล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะไปตัดต่อเอานะ
ครับพี่น้อง มดแดงฮังใหญ่ๆ
แดงฮังใหญ่ครับผม ก้อยปลาครับ
โอ้ย มดแดงกัด
นี่ครับผม ปั้นน้ำเอาครับ
ปั้นน้ำเหรอเฮ้ย โอ้ย เออ แม่ว่าปั่นทานเลย เอาสะอาดสะอาดเลย บ่สะอาดบ่ไหวเลย
เอาจากทุกวัน
เขาซื้อเว้ย
เอา อันนี้เขาซื้อมา
เขาซื้อมาแต่ว่าโซเซวะ โอ้ย มันฮ้อน เอ้า มันใส่ตู้เย็นไว้ ที่เขาว่าล่ะ ไปบอกแม่มันเด้อ ถ้าลูกบ่เว้า ไปบอกแม่มัน หาตัวให้ลูกเว้าเด้อเฒ่าว่าซั่น เด้อ
เอาอยู่ เอาขึ้นไปลูก นี่
ก็น้ำออกเรียบร้อยแล้วครับผม
ไปดีเนาะ จะมีบ่ จะมีบ่ มันก็สิบ่มี อยากกินก้อยดีกว่าข่อย
นี่ครับผม ใส่บักพริกผงครับ ใส่ผงชูรสครับผม ข้าวคั่วครับผม น้ำปลาครับผม
อันนี้ขิงของซ้ำขิงใส่นั่น
คั่นอย่างไรครับ ก็ใส่ผัก ใส่ถุงคั่นเลยครับ ปลาครับผม
อ้าว โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ นำเจ้าลุงเลย์เอ้ย บ่ถือกล้องจะน้ำลายเหี่ย <laughs> เออ ผักกะคำใหญ่ๆ ขึ้น
สวัสดีครับ มื้อนี้
เดี๋ยวเห็นหน้าเจ้าก่อน เออ
ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเลย์พาแซ่บ Channel ครับผม
เออ
มื้อนี้ได้ก้อยปลาครับผม
เอา
ก้อยปลาครับผม
เออ เอา เออ ไป
นะครับ มาลุยกันเลยครับผม ปลาเพิ่นก็กินก่อนแล้วล่ะครับ ปลาเพิ่นก็กินก่อนแล้ว เพิ่นหิว
<laughs> เขาเฮ็ดนี่ติ
หอมนะ
แซ่บเลียมือ
หอมหอมมันนะ
เพราะว่าใส่มือจับ
เอาหอมมันแน่
บ่าวเลย์พาแซ่บ
กระเด้าเขาบ่มา
เออ ผมมาเข้ากล้อง โอ้
เห็นบอกเขากินอยู่บน เขาจูงัวปวกปวกปวก
แซ่บบ่ แซ่บแนว
ซอยจุ เขาว่า
เข้าห้องบ่อยาก
แซ่บบ่
เข้าห้องบ่อยากโซนเซนจักหน่อย
ครับ
เอ้ย คำนี้แนวแล้วลุงเลย์ โอ้ย เจ้าเอ้ย มื้อแลงนี่
เขาพันดีเว้ย
เบิ่งเจ้าเป็นแถบๆ
บ้านเขาก็สิไปเบิ่งของเขาว่ะ
หอมครับ
ผู้ใดเขาไปกดพ้อลุงเลย์ Channel เขาก็สิติดตามไว้ แล้วก็สิมีลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ทำนี่พอแล้วบ่ คือถ่ายไปเรื่อยๆ เจ้ากินข้าวอิ่ม
มันสิกินดอกก้อยปลา
ว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กินโลดลุงไหว เจ้าคือบ่โฆษณานำบัดนี้
อืม
สิว่าหยังก็บ่ว่า <laughs> ว่าแต่ข่อยบอกเลขว่าหันมันออกไปแล้วเจ็ดนั่น <laughs> เออ เอา
ยอด ยอด แซ่บอีหลี
จ้าครับผม มากินข้าวท่งสาปลาครับ
คำนับมันก็เป็นตาเฮ็ดอยู่
อันได้100 ล้านวิวก็ได้3 ล้านแต่ว่าบ่ธรรมดาเลย
บ่คันมีไอ้ทำมังเอาบ่หอยไปต้มเอาบ่หอยไปต้มบ่
มาหอยบ่เดี๋ยวไรบ่
มา พุ่นในถังน่ะเอานี่
แม่นเมา
ครับ
พอดีเลยต้มแจ่มเรามื้อแรก
เอาจานมานำมาเอาก้อยปลา
นั่น
เอาไปก้อยปลาให้หมอ
เดี๋ยว
มีแนวใส่บ่
มีย่านอยู่พุ่นมีเดี๋ยว
แปลมาลูก
ไอ้ถามอันนี้อันเฒ่าแก่เพิ่นได้ว่าเพิ่นสิเอาจักบาทค่าบ่ย้ายเราสิได้เตรียมเงินไว้ให้
เดี๋ยวแหแบตมาส่งให้เลย
อ่า
บ่ฟังมาต้องขวดไม่ลูกเอาแต่กี่เล่นกับน้ำนี่ถึงจักหน่อย
หุยใหญ่
มันไปขวดฟังไม่ถูก
เนี่ยอะไรป้าบ่อยู่
โอ้ยจับ
จานน้อยๆแซ่บหลายแซ่บหลาย
นะครับผม
จักแสบบ่แสบของบ่ปลาก็โลดโอ้ยจะเป็นแสบแนวจวดบ่มีบ่
ไอ้ป้า
เราก็บ่มี
บ่ป้า
บ่แล้วเรามา
ก็บ่เบิดนี่
เพิ่นบ่กินเหล้าเพิ่นว่า
นี่3 มื้อแล้วยังกินบ่เบิดมันเป็นหยังมันจะบ่อยาก
กินข้าวเทียละช้อน
นี่ตัวอันตัวนี้ไงตัวพวกเก็บไว้ก็อยู่
เขาเห็นเจ้าหอดต่างประเทศพุ่นลุงเลตัวนี้แม่นบ่
อิ่มแล้ว
จะแม่นครับบ่ลงเอาจะไปเตรียมกดนะ
บ่าวเล Channel
เอาเงียบๆเด้อบัด
เงียบแน่เลย
บอกคนถือกล้องเงียบ
โอ้ยยังไงเว้าเราเป็นหยังเขากล้อง
ๆเขากล้องมันก็บ่เป็นหยังดอก
มันจะเขาสิด่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ก็ที่แล้วห้ามอันนี้เดมือขึ้นนิดนึง
ที่ท้องเที่ย
หืม
พ่อ
อ่า
ก็อยากให้เจ้าเฮ็ดมื้อละ3เที่ยไหมกินก็จะกิน
ครับง่ายๆเออคุณเออท้ายงัวข่อยได้บัดเด้อแรงว่างบ่ไปมื้อเช้าดีกว่ามื้อเช้าจะบ่ตื่นง่ายเดี๋ยวจะไปยามใดก็ได้ 3-4 โมงไปถ่าอยู่เพื่อข่อยได้
ปล่อยหลายเตย
กินข้าวแล้ว
หลายๆเบ็ดตามรถตามรถ
มาแต่น้อง
เอาบ่หอยนี่ล่ะ
มึงมีแนวตามบ่คันมีแต่แนวที่เห็น
เออรวมไปเลย
ลมเลยมาทันละ
โอ้เสียไปหลายนี่
เออหลายคน
มึงเจ้านี่อิ่มหรอ
พอแล้วคนพอแล้วพอแล้วเอาให้กันจะมากันแล้วคนหัวจะได้เอา
เอียง
ตื้มอีกนะ
หอยเดี๋ยวจังเอาถังไม้ใหญ่ก็ได้
เอาล่ะว่ามันสิเบิดละว่าหันมันสิเบิดละเจ้าก็ขวดมาอีก
อันเจ้าเลี้ยวงานจะปั่นกันแท้ข่อยได้ไหมเด้อ
จะได้ตัวนี้วะ
เออทางขึ้นนั่นล่ะ
เก็บให้หมดเลย
ครับครับ
นะครับผมในคำสุดท้ายครับ
ยาคำสุดท้ายมันยังหลายอยู่
มันเฮ็ดแซ่บอีหลีเว้ยบัดนี้
แซ่บลงนี่ไอ้ลุงไว้นำเข้าไป
เพราะมันยังป้าตั้งร้านซะเว้ยก้อยงวบก้อยข้วย
ครับ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็อีก
กดปิดให้
เดี๋ยวถุงมาถุงมาต่อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ว่าเพิ่มมีทีมงานอยู่หัน
บ่มีเข้าไปนี่เบิด
ดอกเขาข้าจะได้
ครับผมคลิปนี้ขอจบเป็นในเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับผมขอคลิปนี้จบไปในเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ